วันนี้ขอนำเสนอ พระสมเด็จพิมพ์เกตุบัวตูมของพระครูลมูล หรือพระครูมูล วัดสุทัศน์เทพพระวราราม แขวงเสาชิงช้า เขตพระนคร กรุงเทพ พระสมเด็จเกศบัวตูมเป็นพระเนื้อผง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2485 มีมวลสารสมเด็จวัดระฆังเป็นมวลสารหลัก ซึ่งมีพุทธลักษณะคือ เป็นพระพุทธรูปประทับนั่งสมาธิบนฐาน3ชั้น ด้านหลังเรียบ พระสมเด็จเกศบัวตูมมีพุทธคุณ แคล้วคลาดปลอดภัย